บุญกับยัญหมั่นเทียบกันไว้ ความเข้าใจจะได้ไม่ถอยหลังลงหลุมพราหมณ์ เนื่องจากพระพุทธศาสนาเป็นคำสอนใหม่ที่เกิดขึ้นท่ามกลางสภาพเดิม หรือภูมิหลังแห่งลัทธิศาสนาที่พระพุทธเจ้าทรงติเตียนหรือคัดค้าน เพราะฉะนั้นจึงควรทบทวนเทียบความแตกต่างไว้เสมอๆ ทั้งเพื่อความเข้าใจในหลักพระพุทธศาสนาให้ชัดเจน และเพื่อไม่ให้ถอยกลับไปตกหลุมของลัทธิศาสนาเก่า จึงขอย้อนกลับไปทบทวนความแตกต่างนั้นอีกครั้งหนึ่ง เมื่อพระพุทธเจ้าเข้าประดิษฐานพระพุทธศาสนาในเมืองราชคฤห์ นครหลวงของแคว้นมคธ ก็ทรงเริ่มล้มเลิกการบูชายัญทันที ชฎิลหนึ่งพัน มีอุรุเวลกัสสปะเป็นต้น ผู้เป็นหลักใจของชาวเมืองราชคฤห์ ได้ละเลิกทั้งความนิยมอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์และการบูชาไฟมาขอบรรพชาอุปสมบทตามเสด็จพระพุทธเจ้า ณมหาสมาคมมีพระเจ้าพิมพิสารมคธราชเป็นประธาน ที่รอสดับธรรมกถาของพระพุทธเจ้าในเมืองราชคฤห์ เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสถามว่า ดูกรท่านผู้เป็นชาวถิ่นอุรุเวลา เป็นอาจารย์สอนเหล่าชฎิลทั้งหลาย ผู้ผายผอมเพราะการบำเพ็ญพรต ท่านมองเห็นเหตุผลอะไร จึงได้ละทิ้งไฟ ในวงเล็บ บูชายัญปิดวงเล็บเสีย พระอุรุเวลกัสสปะ อดีตหัวหน้านักบวชชฎิลผู้บูชาไฟ ได้ประกาศสารภาพต่อพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าว่า การบูชายัญทั้งหลาย ย่อมหมายใจใฝ่ปรารถนาซึ่งประดากาม ทั้งรูปเสียงรสและอิสตรี ข้าพระองค์ทราบแล้วว่า สิ่งที่ปรารถนาอย่างนี้เป็นมลทินในชีวิต จึงไม่ได้ติดใจในการเซ่นสรวงบูชา ในวงเล็บ วินัยปิฎกพระไตรปิฎกเล่มสี่ ข้อห้าสิบเจ็ด หน้าหกสิบหก ปิดวงเล็บ คำสอนคัดค้านและแนะนำให้เลิกบูชายัญ มีในพระไตรปิฎกอีกมากมาย ขอยกมาอีกแห่งหนึ่งเป็นคำตรัสของพระเจ้าเนมิราชโพธิสัตว์ว่า ราชากษัตริย์และพราหมณ์ทั้งหลาย จำนวนมากมาย บูชายัญกันแล้วต่างๆหลากหลาย ก็ไม่ล่วงพ้นภาวะ ที่ต้องจากโลกนี้ไป หมายเหตุผู้เขียน เปตัตตัง อรรถกถาว่า หมายถึง การเวียนวนอยู่ในกามภพ จบหมายเหตุ ข้าพเจ้าจะน้อมไหว้อย่างไม่จำกัดเวลาต่อบุคคลผู้ประพฤติตรงตามธรรม ไม่ว่าจะมีชาติตระกูลหรือไม่ เพราะว่ามวลมนุษย์มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ คนทุกวรรณะเมื่อไม่ตั้งอยู่ในธรรม ย่อมคว่ำลงสู่นรก คนทุกวรรณะประพฤติธรรมอันอุดมแล้วก็ย่อมบริสุทธิ์ ในวงเล็บเหมือนกัน ปิดวงเล็บ ในวงเล็บ ขุททกนิกายชาดกพระไตรปิฎกเล่มยี่สิบแปด ข้อห้าร้อยยี่สิบเจ็ด หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ข้อห้าร้อยสามสิบหน้าสองร้อย ปิดวงเล็บ คนทั้งหลายทั่วไปปรารถนากามสุข ทรัพย์ อำนาจ ความยิ่งใหญ่และการเกิดในสวรรค์ พราหมณ์สนองความปรารถนาของคนเหล่านั้นโดยให้บูชายัญ คนที่มีหรือได้กามสมบัติมีทรัพย์อำนาจและความยิ่งใหญ่อยู่แล้ว ก็ยิ่งปรารถนาสิ่งเหล่านั้นยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก พราหมณ์ก็สนองด้วยการให้ประกอบพิธีบูชายัญที่ใหญ่โตโอฬาร ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ดังเช่นอัศวเมธอย่างที่เคยกล่าวถึงแล้วตลอดจนสัพพเมธในวงเล็บฆ่าครบทุกอย่างบูชายัญรวมทั้งมนุษย์ปิดวงเล็บ กล่าวโดยย่อ เมื่อพระพุทธศาสนาแผ่ขยายออกไปคำสอนใหม่ของพระพุทธเจ้าได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระบบความคิดและวิถีชีวิตของประชาชน ต่างออกไปจากความเชื่อเก่าในศาสนาพราหมณ์โดยแยกเป็นสองส่วน หนึ่ง ในแง่จุดหมายยอมรับความต้องการของมนุษย์แต่ให้ขัดเกลาประณีตขึ้นไปจนเปลี่ยนใหม่ได้โดยอาจแยกเป็นสองระดับ หนึ่งจุดหนึ่ง ยังปรารถนากามสุข ทรัพย์ยศสวรรค์เป็นผลตอบแทน แต่ให้ใส่ใจประโยชน์สุขของชีวิตและชุมชนในปัจจุบันไปพร้อมกันด้วย ในวงเล็บ เท่ากับกรณีทั่วไป ปิดวงเล็บ หนึ่งจุดสอง และผลตอบแทนที่สนองความเห็นแก่ตนโดยสิ้นเชิง มุ่งนิพพานเพื่อวิมุตติ วิสุทธิสันติ และอิสรภาพที่แท้จริง หมายเหตุผู้เขียน ต่อมายุคหลังพุทธกาลพราหมณ์ปรับปรุงหลักการของตนอย่างที่กลายเป็นฮินดูและหันไปเน้นที่คำสอนพร้อมทั้งข้อปฏิบัติแบบสละโลกด้วย กลายเป็นแนวโน้มใหม่ดังที่ได้เพิ่มสัญญาสี ในวงเล็บนักบวชเร่ร่อนที่สละทุกอย่างเพื่อมุ่งต่อโมกขะปิดวงเล็บ เข้าเป็นอาสมสุดท้ายในหลักอาสมสี่ ในวงเล็บ แต่ก่อนโน้นเข้าใจกันว่าพราหมณ์มีหลักอาสมสี่มาก่อนพุทธกาล แต่ปัจจุบันนี้เป็นที่รู้และยอมรับกันแล้วว่าพราหมณ์ยุคฮินดูได้เพิ่มสัญญาสีขึ้นมาภายหลัง ด้วยอิทธิพลของพระพุทธศาสนา ดังที่แม้แต่สวามีวิเวกานันทะนักบวชฮินดูคนสำคัญแห่งยุคปัจจุบันก็ได้ยอมรับ ดูหนังสือ
Studies in the Buddhistic Culture of India by Lalmani Joshi. Printed by Motilal Banarsidass, Delhi, nineteen eighty-seven, pages three hundred forty, three hundred forty-eight, and three hundred sixty-seven.
ปิดวงเล็บ จบหมายเหตุ ซึ่งทำให้พร้อมที่จะบำเพ็ญกิจเพื่อประโยชน์สุขของพหุชน และคนทั้งโลก ในวงเล็บ เช่นเรื่องชฎิลที่กล่าวแล้ว ปิดวงเล็บ สอง ในแง่วิธีการ เน้นการไม่เบียดเบียนผู้อื่น และพัฒนาชีวิตของตนเอง เริ่มแต่ให้เลิกการบูชายัญโดยสิ้นเชิง ในวงเล็บ ถ้าใครยังเคยชินติดในการบูชายัญ ก็ให้เปลี่ยนวิธีบูชายัญ จากการทำลายชีวิตสังเวยเทพเจ้า มาเป็นการบำเพ็ญทาน บำรุงเลี้ยงชีวิตของคนและสัตว์ทั่วไป ปิดวงเล็บ หมายเหตุผู้เขียน ตัวอย่างเช่น กูฏทันตสูตร ทีฆนิกาย ศีลขันธวรรค พระไตรปิฎก เล่มเก้า ข้อหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ถึงสองร้อยสามสิบแปด หน้าหนึ่งร้อยหกสิบสอง ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด มาฆสูตร ขุททกนิกาย สุตตนิปาต พระไตรปิฎก เล่ม ยี่สิบห้า ข้อสามร้อยหกสิบเอ็ด หน้าสี่ร้อยยี่สิบ จบหมายเหตุ โดยให้เปลี่ยนจากยันกรรมมาเป็นบุญกรรม และก็อาจจะแยกได้สองระดับเช่นกัน หนึ่ง การทำบุญ บุญกิริยา บุญกรรมทั่วๆไป คือทาน ศีล ภาวนา ซึ่งเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ที่ยังปรารถนากามและภพ ในวงเล็บ เรียกรวมๆว่า โอปธิกบุญ ปิดวงเล็บ สอง การฝึก ศึกษาพัฒนาตน ด้วยศีล สมาธิ ปัญญา ในระบบไตรสิกขาที่สมบูรณ์ เพื่อดำเนินอริยมรรคอย่างบริสุทธิ์ สละกามและภพสิ้นเชิง ในวงเล็บ ยอมให้เรียกเป็นบุญว่า นิรูปธิบุญ หรืออนุปธิกบุญ หรือโลกุตระบุญ ปิดวงเล็บ บางทีพราหมณ์ก็ใช้คำว่าบุญ แต่ความหมายต่างกัน อาจพูดง่ายๆว่า พราหมณ์ว่าบูชายัญแล้วจะได้บุญ แต่พุทธว่าต้องทำบุญจึงจะได้บุญ ในวงเล็บถ้าบูชายัญก็กลายเป็นบาปปิดวงเล็บ บุญของพราหมณ์เป็นอำนาจวิเศษที่เกิดจากการทำให้เทพเจ้าโปรดปรานแต่บุญของพุทธเป็นคุณสมบัติพิเศษของชีวิตที่เกิดจากการทำเหตุปัจจัยซึ่งเป็นอำนาจในตัวของธรรมชาติ